เปิดสวนอคิณที่เนยสร้างให้ลูก แต่งเศรษฐีพันล้านยกให้หมดให้น้องอคิณ บ้านสวนเนยโชติกา ขอเก็บผักขายเลี้ยงลูกแบบวิถีชาวไร่ เรียกว่ามีกิจกรรมเสริมสร้างประสบการณ์ชีวิตที่ต้องปรบมือให้รัวๆเลยแหละค่ะสำหรับครอบครัวที่แสนอบอุ่นของนักแสดงสาวเนยโชติกา สามีอาร์มจันทร์สิริ และน้องอคิณที่หากมีเวลาว่างเมื่อไหร่เป็นเห็นได้ภาพสมาชิกในครอบครัวออกไปใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติ พาน้องไปเรียนรู้โลกกว้างไปสัมผัสกับต้นไม้ใบหญ้า สัตว์ต่างๆได้สัมผัสชีวิตเรียบง่ายของชาวสวนกันที่สวนคุณยายดังภาคใต้มาแล้ว รวมไปถึงการเนรมิตพื้นที่หลังบ้านให้กลายเป็นแปลงผักสวนครัว ที่มีน้องอคิณและคุณแม่เนยช่วยกันดูแลช่วยกันดูปลูก เรียกเสียงชื่นชมจากแฟนคลับน้องอคิณต่างๆ ชื่นชมคุณแม่เนยคุณพ่ออาร์มที่ส่งเสริมให้น้องอคิณได้เรียนรู้โลกกว้างผ่านประสบการณ์ใหม่ๆอยู่เสมอ และแปลงผักเล็กๆที่มีพืชผักนานาชนิดหลังบ้าน ก็เกิดจากความตั้งใจของเด็กสาวหญิงสาวเนย โชติกาที่ตั้งใจสร้างแปลงผักเพื่อสอนให้น้องอคิณได้รู้จักการปลูกผักสวนครัวไว้กินเองในที่บ้านตั้งแต่เล็กๆ จนบรรดาแฟนคลับได้เห็นภาพน้องอคิณช่วยดูแลคุณแม่เก็บสวนผักสวนครัวอยู่บ่อยๆ ตอนนี้ดูเหมือนว่าจากแปลงผักสวนครัวหลังบ้านของคุณแม่เนยดูท่าจะกลายเป็นการปลูกผักแบบจริงจังระดับเกษตรกรปลูกผักไปซะแล้วล่ะค่ะ ล่าสุดคุณแม่เนยได้โพสต์ภาพตนเองและน้องอคิณสนุกสนานกับการนั่งเรือในแปลงผักขนาดใหญ่ โดยคุณเนยเรียกแปลงนี้ว่าสวนเพื่ออคิณ โดยสาวเนยได้บอกว่าเป็นแปลงผักที่ตนตั้งใจทำไว้เพื่อให้อคิณปลูกผักที่น้องชอบ และนายทุนใหญ่ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นป้าป่าสุดหล่อของน้องอคิณนั่นเองล่ะค่ะ เราเริ่มจากปลูกผักหลังบ้านจริงจังเบอร์นี้ happy สุดๆ เพอแป๊บเดียวก็เก็บได้แล้ว สวนเพื่ออคิณแม่อยากทำไว้ให้อคิณมาดูครับ ปลูกทุกอย่างที่พี่เขาชอบเลย ขอบคุณป้าป่าที่เอื้อเฟื้อสถานที่ ขอนี้หลบฝุ่นจากเมืองกรุงเนยโชติ กายกครอบครัวหนีทั้งสามีอาม จันสิริและลูกชายสุดที่รักน้องอคิณ กลับไปบ้านเกิดที่จังหวัดพัทลุง ซึ่งตอนนี้บ้านหลังใหม่ที่เนยสร้างให้แม่เสร็จและเขาอยู่ได้แล้ว บ้านคุณยายน้องอคิณหลังใหม่หลังใหญ่อลังการมากๆ และบรรยากาศสวนที่ร่มรื่น ปลูกต้นไม้ผลไม้หลายอย่างทั้งมังคุดล่องกองมะม่วงและเลี้ยงสัตว์อีกด้วย เห็นภาพแม่เนยพาลูกชายปูเสื่อนั่งเล่นข้างบ้านและได้สัมผัสชีวิตชาวสวนแบบเต็มที่ เนยและน้องอคิณช่วยกันเก็บมังคุดความเป็นอยู่ที่เรียบง่ายบ้าน เป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ แม่ลูกดูมีความสุขทุกครั้งที่ได้มาบ้านคุณยาย แฟนๆส่วนใหญ่บอกว่าชอบที่เห็นภาพเนยกลับบ้านที่ต่างจังหวัดอยู่บ่อยๆ คุณแม่มีความกตัญญูติดดินและเลี้ยงน้องดีมากๆ ชีวิตนางร้ายที่นอกจอดูจะเป็นนางเอกมากๆเลยล่ะค่ะ เนยโชติกา